สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง aemie8 123 นะคะ วันนี้เราไม่ได้พาทุกคนมาชม React อะไรทั้งนั้น แต่วันนี้นะคะ เราจะมา Deep Talk กัน ซึ่งจริงๆการ Deep Talk ก็คือการที่เราคุยกับคนอื่น แต่ณตอนนี้นะคะ เป็นเวลา เที่ยงคืน4 นาทีแล้ว ไม่มีใครมาคุยกับเราแน่ๆ แล้วก็เราอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นการ Deep Talk ของเราคือการที่เราพูดความคิดตัวเอง ซึ่งทุกคนเราก็จะบอกว่าถ้าทุกคนคิดเห็นยังไง คิดเห็นเหมือนเราหรือเปล่า ก็ถ้าไม่เหมือนเราก็สามารถคอมเมนต์ได้ เพราะว่าแบบมันก็คือการแลกเปลี่ยน จริงๆการ Deep Talk นะคะ เราไม่จำเป็นต้อง Deep Talk กับ ใครก็ได้ เราสามารถคุยกับตัวเองอะเพื่อดีท็อกความรู้สึกของวันนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ขอเกริ่นก่อนก็คือเราอะไปดู MV เพลงจดจำ ของวง Only Monday นะคะ ซึ่ง มันก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะคะ วันนี้เราก็เลยเลือกที่จะมา Deep Talk กับหัวข้อที่ว่า ระหว่างคนที่ยังอยู่กับคนที่จากไปอันใครที่ทรมานและเจ็บปวดกว่า ซึ่งในความคิดเอก็คือแบบ ความคิดเอเลยอะนะ เอรู้สึกว่ามันเจ็บปวดพอๆกัน ถามว่าทำไม คือช่วงเนี้ย จะพูดว่าตัวเองอายุจะ28แล้วใช่ปะ ก็เลยรู้สึกเหมือนเริ่มปลงหลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่ได้กลัวความตาย แต่กลัวหลังความตาย ทุกคนเข้าใจปะ พอมาเป็นหัวข้อเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะพอๆกัน เพราะว่า เอาในมุมของคนที่ยังอยู่ เราเป็นคนที่ยังอยู่ใช่ปะ แล้วเราต้องมองเห็นคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจากไป เราคือคนที่จดจำ เราไปฟังใครพูดมาสักคนนี่แหละว่า ตอนเราตายอ่ะ เราอ่ะจะตายสองครั้ง ครั้งแรกคือที่เราตาย ส่วนครั้งที่สองคือคนที่จดจำเราตาย เพราะว่า มันไม่มีใครจำเราได้แล้วอะหลังจากนั้นเข้าใจใช่ปะ ซึ่งคราวเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า คนที่ยังอยู่ในมุมของคนที่ยังอยู่ใช่ปะ เรารู้สึกว่าแบบ เขาต้องจดจำความรู้สึกที่สูญเสีย ความรู้สึก คิดถึงนึกถึงอะไรเงี้ย แบบเดินไปมุมนี้เราเคยมากับเขา วันนี้ เรามาคนเดียว หรือแบบอุ๊ยวันนี้ วันครบรอบ อ้าว วันนี้เราก็ต้องฉลองครบรอบคนเดียวอะไรเงี้ย ทุกคน มันเป็นโมเมนต์ที่ เจ็บปวดมากๆกับการที่เราต้องมาเห็นคนที่เรารักจากไป นี่คือในมุมของคนที่ยังอยู่ ส่วนในมุมคนที่จากไปอะทุกคนเราก็รู้สึกว่ามันน่าเศร้านะ มันรู้สึกว่ามันเศร้าตรงที่ หรือคนที่จากไปอาจจะเศร้ามากกว่า เช่น คนที่ยังอยู่อะยังมีคนรอบข้างคอยปลอบคอยแบบเฮ้ยไม่เป็นไรคอยมาหาหรือแบบคอยโอบกอดคอยแบบ ได้อะทุกคนเข้าใจใช่ปะแต่คนที่จากไปแล้วก็คือ นี่คือความคิดเราอะโลกหลังความตายอะเราจะไปอยู่ไหน เราไปทำอะไรที่ไหน มันไม่ได้แปลว่าเราตายแล้วยมทูตจะมารับเราเลยเราจะล่องลอยไปไหนก่อนเราคือมันเป๋มากๆเลยนะในความคิดเราอะนะ ซึ่งเราคิดว่าแบบ คนที่ตายไปแล้วอะเขาอาจจะยืนมองเรา แต่เขากอดเราไม่ได้แล้วอะเขาก็ยังจดจำความรู้สึกความทรงจำทุกอย่างเขาก็เสียใจ แต่เขาไม่สามารถกอดเราได้ไม่สามารถคุยกับเราได้ไม่สามารถ แตะตัวเราได้ไม่สามารถ ทำอะไรที่ตอนที่ยังอยู่ทำได้ แล้วโลกหลังความตายเขามีใครอะ คำพูดที่ว่า ไปอยู่กับคนนี้แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นจริงเหรอว่าเราตายไปเราจะเจอเขา นี่คือแบบความคิดที่แบบเรารู้สึกว่ามันเสียใจทั้งคู่ เราก็เลยไม่แน่ใจว่า แล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าคนที่ยังอยู่หรือคนที่เสียชีวิตแล้วใครจะเจ็บปวดมากกว่ากันแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า มันเจ็บปวดพอๆกันแต่มันเจ็บปวดกันคนละแบบ ถ้าเราเจอปัญหาแบบนั้นน่ะก็เหมือนกับสิ่งที่ เราไปเคยเจอมาที่เขาถามคู่รักว่าแบบ ให้เลือกระหว่างตายก่อนกับตายที่หลัง ซึ่งแบบมันทรมานทั้งสองอย่างเลยนะ คือ คนที่อยู่โลกหลังความตายอะ กับคนที่อยู่เพื่อเห็นคนรักตายอะคือแบบ มันเป็น แต่ว่าสัจธรรมของโลกนี้ก็คือเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติ เราอะปง แต่เราอะกลัวโลกหลังความตายเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเราตายไปเราจะไปอยู่ไหนอยู่กับใครใครจะมารับต้องไปชดใช้กรรมยังไง ต้องไปไหน เราจะมีเพื่อนไหม หรือไงอย่างเงี้ยทุกคนนี่คือหัวข้อการดีท็อกของเราซึ่งเป็นคลิปสั้นๆที่ เราจะขอดีท็อกทุกอาทิตย์เราจะหาหัวข้อมา ดึงหัวข้อมาเพื่อดีท็อกเพื่อคุยกับตัวเองแล้วก็ถ้าวันไหนเรามีเพื่อนมีแขกรับเชิญเราก็เชิญเขามาดีท็อกบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องซีเรียสอาจจะเป็นเรื่องที่แบบตลกตลกขำๆเช่น เดินหรือนั่งรถอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ แต่วันนี้ก็คือซีเรียสเพราะว่าเราไปฟังเพลงจดจำมา อย่าลืมไปฟังเพลงจดจำด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราทุกคลิปด้วย อยากให้เราทำอะไรสามารถคอมเมนต์ลงได้ แล้วทุกคนคิดว่าคนที่อยู่ก่อนหรือคนที่จากไปจะทรมานมากกว่ากัน สามารถคอมเมนต์ได้ลงใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใครอาจจะคิดเหมือนเราหรืออาจจะคิดต่างเรา เราเปิดฟังรับฟังความเห็นทุกอย่างจากทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ไปแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย